ธนาคารขยะบ้านหนองแคหมู่ที่ 8 ตำบล nanglue เฮ้
ที่นะคะ ที่ผ่านมาเองนะคะ กระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็เห็นความสำคัญนะคะ ก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง อำเภอเมืองชัยนาทเองก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
โดยการขับเคลื่อนกระบวนการ ผ่านแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 มาจนถึงปัจจุบัน การแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยชุมชน แบ่งเป็น 3 ขั้นตอน ได้แก่ ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง สำหรับในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและความต่อเนื่องในการขับเคลื่อนธนาคารขยะ อำเภอเมืองชัยนาท ได้ให้ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ และการคัดแยกขยะต้นทางในระดับครัวเรือน อำเภอเมืองชัยนาทจึงได้มีมติคัดเลือกให้ธนาคารขยะบ้านหนองแค หมู่ที่ 8 ตำบล nanglue เป็นธนาคารขยะต้นแบบ Best Practice ระดับอำเภอ เพื่อให้เป็นต้นแบบ และเป็นพี่เลี้ยง ให้กับธนาคารอื่นๆในพื้นที่อำเภอเมืองชัยนาท
เทศบาลตำบล nanglue ได้สนับสนุนการดำเนินงานของคณะ ธนาคารขยะโดยการใช้กลไกมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนประกอบด้วยส่วนราชการบุคลากรของเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรอาสาสมัครท้องถิ่นรักษาโรคตลอดจนประชาสัมพันธ์การดำเนินงานและการเปิดรับสมัครสมาชิกธนาคารขยะ ให้ประชาชนในพื้นที่ของเทศบาลตำบล nanglue ทราบถึงผลประโยชน์ ที่พึงจะได้และคัดแยกขยะรีไซเคิลสร้างองค์ความรู้ ในการดำเนินการธนาคารขยะตลอดจนผลประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับ จากการเข้าร่วมโครงการธนาคารขยะเรื่อยมา
สถานการณ์ขยะมูลฝอยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องมาจากการผลิตการบริโภคและการบริหารจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยรวมถึงภาวะโลกร้อน ประเทศไทยจึงได้กำหนดให้ประเด็นการจัดการขยะมูลฝอยเป็นวาระแห่งชาติมาตั้งแต่ปี 2557 โดยให้ความสำคัญกับการจัดการขยะจากต้นทางสู่ปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพ ปริมาณขยะในเขตพื้นที่เทศบาล เทศบาลตำบลนางลือมีพื้นที่ประมาณ 50 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 31,250 ไร่ มีปริมาณขยะเกิดในพื้นที่ประมาณ 2,763 ตันต่อปี การดำเนินงานธนาคารขยะ ธนาคารขยะบ้านหนองแคหมู่ที่ 8 ปัจจุบันมีสมาชิกธนาคารขยะจำนวน 59 คน โดยจัดให้มีการซื้อขายขยะทุกๆวันที่ 9 ของแต่ละเดือน ซึ่งในแต่ละเดือนมีจำนวนขยะที่ถูกจัดการประมาณ 400-800 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าประมาณ 2,000-3,000 บาทต่อเดือน ซึ่งรายได้ดังกล่าวจะนำไปจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกของธนาคารขยะ เช่นเงินช่วยเหลือฌาปนกิจสงเคราะห์ให้แก่สมาชิกในครัวเรือน จากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของธนาคารขยะบ้านหนองแคหมู่ที่ 8 ถือว่ามีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ทำให้สามารถลดปริมาณขยะที่ต้องขนไปกำจัดลงจากเดิมเป็นอย่างมาก และยังทำให้สามารถลดงบประมาณในการขนทิ้งขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ